สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญเรื่อง Lies For Rent นายเช่าลวงวิปริต หนังปี สองพันยี่สิบ นำแสดงโดยวิกตอเรียบาราบัส นิกบาลาด และโดโนแวนแพตตัน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่ไดแอน เธอจ้องมองหัวหน้ากับเพื่อนร่วมงานที่เป็นคู่แข่งกำลังคุยด้วยกันอย่างสนุกสนาน และก็รู้สึกหนักใจ จนลัสเซลเพื่อนร่วมงานชายเดินมาใกล้ๆ และล้อเลียนบทสนทนาของหัวหน้ากับคู่แข่ง จนทำให้เธอกลับมาอารมณ์ดี สักพักก็ได้รู้อีกว่าคืนนี้จะมีงานปาร์ตี้ แต่เธอก็ปฏิเสธที่จะไป โดยแก้ตัวว่าจะต้องอยู่ทำงาน ลัสเซลเลยตามมาคุย เพราะกลัวเธอจะอดเลื่อนขั้น เนื่องจากตอนนี้คู่แข่งตามเลียแข้งเลียขาหัวหน้าตลอด แต่อย่างไรซะ เธอก็ยังไม่ไปอยู่ดี เมื่อไดแอนกลับมาถึงบ้าน เธอก็พบว่าลูกชายไปมีเรื่องต่อยตีกับทีมเบสบอล เธอจึงเป็นห่วงลูกมาก เลยนำเรื่องนี้มาบ่นให้น้องสาวฟัง แล้วก็ลามไปถึงเรื่องที่บริษัทจัดปาร์ตี้ชิมไวน์ โดยชวนพนักงานทุกคนไปที่บ้านหัวหน้า แต่เธอก็คงจะไม่ไป เพราะต้องพาสามีหรือแฟนไปด้วย เลยทำให้รู้ว่าสามีของเธอตายไปเกือบจะสองปีแล้ว และตอนนี้เธอก็ยังทำใจไม่ได้ จึงไม่พร้อมจะมีใครนั่นเอง น้องสาวที่เห็นเธอทุกข์ใจเลยนึกอะไรได้บางอย่าง แล้วก็แนะนำบริษัทจับคู่เดท พร้อมหว่านล้อมเธอต่างๆนานา แต่เธอก็ยังปฏิเสธอยู่ดี และตกดึกคืนนั้นก่อนนอน เธอก็ไปจูบลาลูก แล้วก็เดินไปที่ห้องของสามี ที่ตอนนี้มันคงอยู่ในสภาพเดิม จากนั้นเธอก็กินยานอนหลับ และไปนอนที่ห้องรับแขกครับ รุ่งเช้า ไดแอนก็ตัดสินใจไปที่บริษัทจับคู่เดท ซึ่งก็เพราะว่ามันต้องกรอกข้อมูลเยอะมาก แต่พนักงานก็แนะนำเธอเป็นอย่างดี แล้วก็ให้เธอมานั่งเลือกคู่เดทตามใจชอบ ซึ่งเธอก็เลือกอยู่นาน จนถูกใจชายที่ชื่อว่าไมค์ครับ และแล้วก็มาถึงวันจัดงานปาร์ตี้ ไดแอนได้นัดไมค์มาที่ร้านกาแฟก่อนเริ่มงานหนึ่งชั่วโมง เพื่อมาทำความรู้จักกันเบื้องต้น และจะได้เตรียมเรื่องให้ตรงกันด้วย ซึ่งดูเหมือนเขาจะเป็นคนดีกว่าที่คิดไว้ แต่พอเธอจะถ่ายรูปของเขาให้น้องสาวดู เขาก็หันมาทำหน้าตาไม่พอใจ และบอกว่าห้ามถ่ายรูป เพื่อกันไม่ให้เรื่องแพร่ไปว่อนเน็ต เพราะกลัวคนจะไม่เชื่อเรื่องเดทนี้นั่นเอง เมื่อทั้งคู่มาถึงงาน ลาเซลก็ตกใจมากที่ไดแอนพาแฟนมาด้วย เธอเลยจะบอกความจริงกับเขาว่าไมค์เป็นแค่คู่เดทที่เธอจ้าง แต่ไมค์ก็เข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน ขณะไดแอนกำลังตักอาหาร เธอก็สังเกตว่าไมค์ดูจะเข้ากันได้ดีกับทุกคน สักพักหัวหน้าก็มาคุยกับเธอ เรื่องจะมีการเลื่อนตำแหน่ง คู่แข่งที่เห็นเหตุการณ์นั้นเลยมาพูดขัดคอ และชวนหัวหน้าไปชิมไวน์ ไมค์เลยรีบเดินมาขัด และพูดเรื่องไวน์บ้าง จนทำให้หัวหน้าประทับใจ ส่วนลาเซลนั้น เขาบ่นกับเพื่อนร่วมงานเรื่องไดแอน เพราะไม่เคยเห็นเธอพูดถึงว่ามีแฟน เพื่อนร่วมงานจึงแก้ตัวแทนเธอจนได้รู้ว่าเธอเพิ่งจะสูญเสียสามีไป ซึ่งไมค์ที่เดินผ่านมาก็ได้ยินเรื่องนี้ด้วย และพอจบงานเลี้ยงไดแอนกับไมค์ก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมันครับวันรุ่งขึ้นขณะไดแอนกำลังทำงานกับลาเซลเขาก็ถามถึงเรื่องไมค์ว่าไปเจอกันที่ไหนหรือคบกันมานานหรือยังเธอเลยจะบอกความจริงแต่หัวหน้าก็มาขัดจังหวะโดยมาบอกว่าจะจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านคืนนี้ซึ่งหัวหน้าก็อยากให้เธอพาไมค์มาด้วยเธอจึงรีบปฏิเสธว่าไมค์คงไปไม่ได้หัวหน้าจึงเดินออกไปด้วยสีหน้าผิดหวังดังนั้นเธอเลยโทรไปที่บริษัทจับคู่เดทอีกครั้งเพื่อนัดไมค์แต่ปรากฏว่าเขาคิวไม่ว่างทำให้เธอเสียดายมาก ด้านไดแอนขณะเธอมารับลูกชายที่โรงเรียนเธอก็พบไมค์ที่นั่นโดยเขาบอกว่ามาอาสาช่วยโครงการอยู่ที่โรงเรียนนี้ซึ่งพอคุยกันไปได้สักพักเธอก็ได้รู้ว่าลูกค้าเลื่อนนัดเขา ดังนั้นพอรู้ว่าเขาว่างเธอจึงชวนเขาไปงานปาร์ตี้คืนนี้พร้อมกับจะโทรไปจองคิวเขากับทางบริษัทแต่เขาก็ห้ามและบอกว่าไม่ต้องโทรไปก็ได้ทำให้เธอเกรงใจเรื่องเงินซึ่งเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรจริงๆเพราะยังไงซะก็ได้กินข้าวฟรีอยู่แล้วจากนั้นก็ขอเบอร์โทรของเธอก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเตรียมตัวเมื่อทั้งคู่ไปถึงงานเลี้ยงไมค์ก็ยังคงทำให้ไดแอนทึ่งเหมือนเดิมเพราะเขาพูดเก่งจนทำให้หลายๆคนชื่นชมเธอเลยสงสัยว่าเขาไม่งงกับบุคลิกตัวเองบ้างหรือไงเขาจึงสารภาพว่ามีบางครั้งที่เขาสับสนแต่พอได้อยู่กับเธอเขาก็เป็นตัวของตัวเองทำให้เธอเริ่มรู้สึกดีกับเขาครับขณะทุกคนนั่งทานอาหารด้วยกันไมค์ก็ทำให้หัวหน้าชื่นชอบเขาเข้าไปใหญ่จนโดนคู่แข่งคอมเมนต์แต่แล้วคู่แข่งก็จ้องหน้าเขาและถามว่าเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่าเขาเลยแก้ตัวไปว่าไม่เคยเจอกัน หลังงานปาร์ตี้จบลงไมค์ก็อาสาจะไปส่งไดแอนทีแรกเธอก็จะปฏิเสธแต่พอเห็นหน้าคู่แข่งเธอจึงยอมให้เขาไปส่งครับด้านไมค์เขาได้พาไดแอนไปนั่งคุยกันก่อนกลับซึ่งเธอก็ถามถึงสาเหตุที่เขามาทำงานแบบนี้เขาเลยทำหน้าเศร้าก่อนจะตอบว่าไม่นานมานี้เขาได้สูญเสียภรรยาไปโดยไม่ได้กล่าวลาซึ่งมันก็ทำใจได้ยากเขาจึงเลือกทำงานนี้เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งเธอก็เข้าใจความรู้สึกของเขาดีเพราะสามีของเธอก็เพิ่งจะเสียไปได้ไม่นานเขาเลยบอกต่อว่ามันยากกับการที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนแล้วก็ขับรถไปส่งเธอที่บ้านซึ่งก่อนจะส่งเธอเข้าบ้านเขาก็ได้หอมแก้มลากับเธอด้วยทำให้เธอรู้สึกดีและยิ้มน้อยยิ้มใหญ่จนน้องสาวต้องแปลกใจและพอรู้ว่าเป็นคนจากบริษัทจับคู่เดทมาส่งน้องเลยกลัวว่าเธอจะไปรักเขาเข้าจริงๆจึงเตือนด้วยความหวังดีซึ่งเธอก็เข้าใจในสิ่งที่น้องจะสื่อครับวันรุ่งขึ้นลาเซลก็มาแซวไดแอนเพราะได้ข่าวว่าเธอทำได้ดีในงานปาร์ตี้เมื่อคืนแล้วก็พูดถึงไมค์เนื่องจากหัวหน้าชอบไมค์มากเธอจึงบอกความจริงว่าไมค์เป็นคนจากบริษัทจับคู่เดทต่างหากพร้อมเตือนว่าอย่าบอกใครเป็นอันขาดทำให้เขาโล่งใจและสัญญาว่าจะรูดซิปปากสนิทแต่ก่อนไปก็หันมาบอกเธอว่าครั้งหน้าให้ชวนเขาไปแทนไมค์ก็ได้ครับ ด้านไดแอนหลังจากเลิกงานเธอก็พบว่าไมค์มาหาเธอที่บ้านทำให้เธอตกใจว่าเขามาทำอะไรที่นี่เขาเลยรีบควักกำไลที่เธอลืมไว้มาคืนสักพักก็จามออกมาและบอกว่าแพ้อากาศเลยจะขอเข้าไปในบ้านเพื่อพักสักครู่ซึ่งเธอก็อนุญาตให้เขาเข้ามาและระหว่างเตรียมน้ำให้ไมค์ก็คุยกับลูกชายของเธออย่างสนุกสนานซึ่งพอลูกชายรู้ว่าเขาเคยจะได้เป็นนักเบสบอลอาชีพก็ขอแม่เพื่อซ้อมขว้างลูกด้วยกันกับไมค์เธอเลยอนุญาตและก็เริ่มรู้สึกดีกับเขามากขึ้นแต่เมื่อมาทำงานพอลาเซลได้รู้เรื่องไมค์เขาก็เตือนเธอว่าควรจะระมัดระวังตัวไว้เพราะด้วยอาชีพของไมค์วันๆจึงมีแต่เรื่องต้องพูดโกหกจึงทำให้เธอชะงักไป ต่อมาไดแอนก็มาเจอไมค์อีกครั้งที่สนามเบสบอลทำให้เธอสงสัยเขาเลยแก้ตัวว่าที่มาเพราะลูกชายเธอชวนให้เขามาดูการซ้อมเบสบอลต่างหากและพอลูกชายซ้อมเสร็จลูกก็ชวนไมค์ให้ไปฉลองด้วยกันซึ่งไมค์ก็ดูเหมือนอยากจะไปด้วยมากเธอจึงต้องจำใจให้เขาไปฉลองด้วยกันครับ ทว่าก่อนกลับคู่แข่งก็โทรมาหาเธอเพราะจำได้แล้วว่าเคยเจอไมค์ที่ไหนเนื่องจากน้องสาวของคู่แข่งเคยจ้างไมค์มาเดทด้วยนั่นเองจากนั้นก็บอกด้วยว่าจะนำเรื่องนี้ไปบอกหัวหน้าแล้วก็วางสายไป ทำให้เธอเครียดมากไมค์ที่รู้เรื่องนี้จึงจะหาทางช่วยเธอแต่เธอก็ปฏิเสธเพราะเขาคงจะช่วยอะไรไม่ได้แล้วก็ไล่ให้เขากลับไป ทำให้เขาโกรธมากส่วนเธอที่กลับมาถึงบ้านลูกก็ขอบคุณเธอที่เธอชวนไมค์มาดูการซ้อมทำให้เธอแปลกใจที่รู้ว่าลูกไม่ได้ชวนไมค์ส่วนไมค์นั้นตอนนี้เขาก็ได้สะกดรอยตามดูคู่แข่งอยู่ครับวันรุ่งขึ้นเมื่อไดแอนมาทำงานหัวหน้าก็เรียกเธอเข้ามาพบโดยด่วนทำให้เธอตกใจเพราะคิดว่าเรื่องแดงขึ้นมาแล้วแต่กลายเป็นเรื่องจะให้เธอเลื่อนตำแหน่งต่างหากทำให้เธอโล่งใจมากและดีใจที่ได้เลื่อนตำแหน่งหลังจากคุยกับหัวหน้าจบไมค์ก็โทรมาหาเธอพอดีจึงชวนเธอมาฉลองด้วยกันแต่เธอก็อึกอักแบ่งรับแบ่งสู้จนเขาบอกว่าจะคุยเรื่องของเราเธอจึงตอบตกลงเพื่อจะได้ไปหาข้อสรุปกับเรื่องนี้ซึ่งพอวางสายก็ทำให้เห็นว่าไมค์ได้จับคู่แข่งเอาไว้ที่ท้ายรถส่วนลาเซลที่แอบได้ยินบทสนทนาก็มาเตือนเธออีกครั้งว่าไมค์ไม่ได้เข้าร่วมโครงการกับโรงเรียนที่ลูกชายของเธอเรียนอยู่ทำให้เธอไม่เข้าใจว่าเขาจะสื่อถึงอะไร เขาเลยบอกว่าไมค์กุเรื่องมาโกหกเธอและเตือนให้เธออยู่ห่างๆไมค์ไว้แต่เธอก็ยังรั้นและจะไปคุยกับไมค์ให้ได้ เมื่อไดแอนได้เจอกับไมค์เธอก็ถามถึงโครงการที่โรงเรียนทันทีเขาเลยแก้ตัวว่าที่หาไม่เจอเพราะเขาใช้ชื่อปลอมในการพบเธอทำให้เธอตกใจเขาเลยอธิบายต่อว่ามันคือนโยบายของทางบริษัทจับคู่เดทและก็ควักบัตรประชาชนมาให้เธอดูเพื่อแสดงความจริงใจ เธอเลยไว้ใจและเล่าเรื่องที่เธอเสียใจกับการสูญเสียสามีจนทำให้ตอนนี้เธอไม่กล้าจะไปนอนห้องนอนเดิมด้วยซ้ำจึงไปนอนที่ห้องรับแขกและก็ต้องพึ่งยานอนหลับอีกด้วย เขาเลยเล่าให้ฟังบ้างว่าภรรยาของเขามัวแต่สนใจงานทำงานหามรุ่งหามค่ำจนวันหนึ่งหล่อนก็ขับรถไปประสบอุบัติเหตุทำให้เขาเสียใจมากเพราะถ้าวันนั้นภรรยาโทรหาเขาให้เขาไปรับหล่อนก็คงไม่ตายทำให้ไดแอนเห็นใจไมค์มากยิ่งขึ้น ดาราเซลเขาแกล้งไปเป็นลูกค้าของบริษัทจับคู่เดทแล้วก็นำเรื่องที่ไมค์โกหกเกี่ยวกับชื่อมาบอกไดแอนอย่างที่ทำงานแต่เธอก็รู้อยู่แล้วเพราะไมค์เป็นคนบอกเธอเองเธอจึงไว้ใจไมค์แต่ก่อนที่ลาเซลจะไปเขาก็ทิ้งท้ายว่าถ้าโกหกแรกๆได้มันก็จะมีครั้งถัดๆไป คำพูดนั้นจึงทำให้เธอกลับมาคิดหนักอีกครั้ง วันต่อมาลูกชายได้มาขออนุญาตไดแอนเรื่องที่ลูกจะนำเสนอเรื่องของพ่อที่หน้าชั้นเรียนซึ่งเธอก็อนุญาตและขึ้นมาที่ห้องของสามีอีกครั้งพร้อมกับไปสูดดมกลิ่นเสื้อของสามีแล้วไมค์ก็โทรมาพอดีเธอที่ยังลืมสามีไม่ได้จริงๆบวกกับที่ยังไม่กล้าไว้ใจเขาจึงบอกปัดเรื่องที่จะคบไปทำให้ไมค์โมโหมาก วันรุ่งขึ้นลาเซลก็ซื้อกาแฟมาขอโทษไดแอนเรื่องก็พูดวันก่อนทำให้เธอกลับมาอารมณ์ดีและบอกว่าเลิกกับไมค์แล้วเขาจึงตกใจและก็ดีใจด้วยที่ตัวเองยังมีโอกาสเมื่อไดแอนกลับมาถึงบ้านเธอก็พบว่าไมค์มายืนรดน้ำต้นไม้อยู่ที่บ้านของเธอทำให้เธอตกใจจึงพูดกับเขาว่าเรื่องของเรามันจบแล้วแต่ดูเหมือนไมค์จะไม่เข้าใจเพราะเขาอุตส่าห์บอกความจริงอีกอย่างเขาก็เริ่มสนิทกับลูกชายของเธอแล้วด้วยแต่พอเห็นเธอยังปฏิเสธอีกเขาจึงเริ่มคุกคามเธอโชคดีที่น้องสาวของไดแอนมาเจอพอดีไมค์เห็นท่าไม่ดีจึงกลับไปก่อนและไดแอนก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าบ้านไม่ได้ล็อกเธอจึงตรวจสอบดูซึ่งก็ไม่มีอะไรหายและโชคดีที่วันนี้ลูกไปค้างบ้านเพื่อนด้วย ส่วนน้องสาวเธอได้ถามกับไดแอนว่ารู้เรื่องไมค์มากขนาดไหน และพอรู้ว่าแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาเลยน้องเลยไปค้นหาข้อมูลทางเน็ตจนไปเจอเรื่องที่ไมค์กับภรรยาขับรถกลับบ้านด้วยกันแต่เกิดอุบัติเหตุภรรยาตายคาที่ส่วนไมค์รอดมาได้ทำให้เธอตกใจที่ไมค์โกหกเธออีกครั้งแถมตำรวจยังสงสัยสาเหตุเกี่ยวกับอุบัติเหตุของไมค์ครั้งนั้นด้วย วันรุ่งขึ้นเมื่อไดแอนมาทำงานก็ได้รู้ข่าวว่าคู่แข่งหายตัวไป สองถึงสาม วันแล้วทำให้เธอตกใจแล้วก็เล่าเรื่องที่ไมค์มาที่บ้านของเธอให้รัสเซลฟังว่าไมค์ดูโกรธมากสักพักก็นึกขึ้นมาได้ว่าไมค์ก็อยู่ด้วยตอนที่คู่แข่งโทรมาขู่เธอและคิดว่าอาจจะเป็นไมค์ที่ทำเรื่องนี้รัสเซลเลยแนะนำให้เธอบอกเรื่องนี้กับตำรวจแต่เธอก็ขอคิดดูก่อนจากนั้นก็ขอตัวไปรับลูกชายเพราะสายมากแล้ว ด้านลูกชายลูกพบว่าไมค์มารับกลับบ้านโดยไมค์อ้างว่าแม่ยุ่งก็เลยมารับแทนพร้อมกับพูดกล่อมต่างๆนานาจนลูกชายกลับไปกับไมค์ ดังนั้นพอไดแอนมารับลูกเลยไม่พบลูกและก็ได้รู้จากผู้ปกครองเด็กว่าไมค์มารับลูกชายของเธอไปเธอตกใจมากจึงรีบกลับมาที่บ้านทันทีซึ่งพอมาพบลูกอยู่ที่บ้านเธอก็คอยโล่งใจและเตือนว่าครั้งหน้าห้ามกลับบ้านกับคนอื่นเด็ดขาดยกเว้นแม่จะอนุญาตครับ สักพักไดแอนก็โทรไปแจ้งตำรวจพร้อมกับส่งลูกไปเที่ยวบ้านเพื่อนทว่าขณะเธอไปทิ้งขยะเธอก็ต้องตกใจที่มีคนมาด้านหลังแต่นั่นก็เป็นน้องสาวของเธอเองที่มาเพราะเป็นห่วงเธอและพอรู้ว่าไดแอนโทรแจ้งตำรวจแล้วก็แนะนำให้โทรไปที่บริษัทจับคู่เดทเพื่อร้องเรียนเรื่องนี้ด้วยก่อนที่จะกลับไป เมื่อไดแอนส่งน้องแล้วเธอก็กลับเข้าบ้านกินยานอนหลับแล้วก็เข้านอนแต่พอกลางดึกเธอก็สลึมสลือและคิดว่าสามีกำลังอุ้มเธออยู่ครับ รุ่งเช้าเมื่อไดแอนตื่นขึ้นมาเธอก็พบไมค์มานอนอยู่กับเธอแถมยังเอารูปตัวเองมาแปะแทนรูปสามีของเธออีกเธอจึงพยายามขัดขืนแต่ก็สู้แรงของเขาไม่ได้ส่วนเขาก็เอาแต่พร่ำบอกว่าทำทุกอย่างนี้เพื่อเธอและเพื่ออนาคตของเรา เธอที่เริ่มตั้งสติได้จึงเล่นไปตามน้ำว่าเธอเองก็รักเขาแต่ยังทำใจเรื่องสามีไม่ได้เท่านั้นทว่าตอนนี้เธอก็ทำใจได้แล้วเพราะนึกขึ้นมาได้ว่าสามีชอบทิ้งเธอไปและก็พูดจี้ใจดำของเขาทำให้เขานึกถึงเรื่องราวแย่ๆที่ภรรยาทิ้งเขาไปมีคนใหม่ จากนั้นก็จูบเขาแต่ก่อนจะมีอะไรอะไรกันเธอก็บอกให้เขาเปิดเพลงส่วนเธอขอตัวไปอาบน้ำก่อนซึ่งพอเข้าห้องน้ำมาได้เธอก็รีบหาอะไรสักอย่างเพื่อมาตอบโต้ไมค์จนไปเจอกับน้ำยาล้างท่อจึงเทใส่แก้วแล้วก็ออกไปพูดกับไมค์ดีๆซึ่งพอเห็นเขาเผลอเธอจึงนำน้ำยาสาใส่ตาแล้ววิ่งหนีไป แต่ไมค์ก็ยังคงตามมาคว้าเธอเอาไว้ได้เธอจึงขัดขืนสุดฤทธิ์แล้วก็นำขวดไวน์มาตีหัวเขาก่อนที่จะวิ่งหนีออกมาจากบ้านทำให้น้องสาวที่มาหาเธอพอดีตกใจมากจึงรีบโทรหาตำรวจทันใดนั้นเสียงเพลงก็หยุดลงทั้งคู่จึงเข้าไปดูในบ้านแล้วก็พบว่าไมค์หายตัวไปแล้วครับก่อนจบภาพก็ตัดมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาที่บ้านของไดแอนเช่นเดียวกับรัสเซลที่มาบ้านของเธอด้วยเพราะว่าเธอโทรไปบอกเขาเขาจึงเข้าไปกอดเพื่อปลอบเธอว่าเธอจะผ่านเรื่องนี้ไปได้โดยไม่ทันสังเกตเลยว่าไมค์กำลังยืนมองดูพวกเธออยู่ด้วยความเครียดแค้นครับ สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของไดแอนวันหนึ่งเธอได้ตัดสินใจใช้บริการจับคู่เดทซึ่งทีแรกเรื่องราวก็ไม่ได้มีอะไรแต่คู่เดทของเธอกลับทำตัวลึกลับและคุกคามเธอเรื่อยๆจนเธอหวาดกลัวจึงโทรแจ้งตำรวจแต่คู่เดทก็ยังไม่วายที่จะละความสนใจจากเธอและยังคงคอยหาจังหวะดีๆเพื่อมาครอบครองเธออีกครั้งครับก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Lies For Rent ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับหนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี สี่จุดสี่ คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ